नन्दिरागसहगता तत्र तत्राभि।
วิชาการเยี่ยม เปี่ยมคุณธรรม นำสังคม ที่นี่สถานีวิทยุพระพุทธศาสนา มจร เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้าจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ ช่วงเวลาต่อจากนี้ไปเป็นรายการชุมทางกลอน ดำเนินรายการโดยอาจารย์ดุสิต คร่ำสุข
นะโม พุทโธ ธัมโม สังโฆ คลื่นพุทโธ นำสุขเกษมสาร ชุมทางกลอนสะท้อนธรรม เพิ่มสำราญ เปิดรายการอ่านกลอนกล่อมแผ่นดิน นามามิพระคุณท่านพระคุณเจ้าที่เคารพอย่างสูง สวัสดีครับมิตรรักนักกลอนที่เคารพรักทุกท่าน ท่านผู้ฟังผู้ชมชุมทางกลอนครับพบกันวันนี้ปีที่สิบครั้งที่หนึ่งร้อยสี่สิบสองชุมทางกลอนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเป็นการบันทึกเทปครับ รับฟังผลงานของทวชิระโสพล ภาษาธรรม ภาษาทิพย์ ควรหยิบยื่น ควรรีบตื่นมารับอย่าหลับไหล ภาษาธรรมล้ำกว่าภาษาใด สุขสดใส ทุกที่ถ้ามีธรรมทวชิระโสพล ศูนย์กลอนนครราชสีมาอาสมลายไม้อำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดนครราชสีมาครับ รับฟังผลงานของพระครูกิติวุฒิคุณณรงค์กิติวุฒโธ โคลงดั้นจัตวาทันทีผสานกลบทช้างประสานงาชื่อ เพียงสมมุติว่าถ้าไม่มีโรค บ่มีโรคนั่นแหละคือลาภประเสริฐนอ คงโล่งจิตเพลิดเพลินแวดล้อม วิไลลักษณ์ซึมซาบถึงจิตใจแล แถมจัดเพียบพร้อมให้ เบิกบาน บทบาทดังกล่าวไซ เพียงสมมุติเนอ พิสูจน์ถึงการมีโรคร้าย รุกรานแทรกหมักหมม ชีพนั่นก็ดี ชนิดทุกข์คล้ายต้องผจญ พานจิตคิดกลัดกลุ้มตามกาล ตอนเกิดขัดสนทรัพย์ จักใช้ จึงชักหวั่นลนลานยามรักษานอ ญาติรีบเตือนให้รู้กฎเกณฑ์ การเกิดเหตุป่วยไข้ พึงเห็น พวกหอ ยาเถนชีเหล่านั้น ลองนำสู่ประเด็นทางเลือกก่อนแล ถึงหลุดจากขั้นต้องหมดตัว จากเพียงสมมุติว่าถ้าไม่มีโรค ของท่านพระครูกิติวุฒิคุณณรงค์กิติวุฒโธ ครับ รับฟังผลงานของดอกอ้อริมโขงชื่อคนในใจ ขลุ่ยเพียงอล้อลม ผสมโศก กล่อมทั้งโลกหลับไหล มนใดสั่ง เพียงหนึ่งจิต สุดซึ้งตรึงผวัง คิดถึงจัง อยู่ไหน คนใจเดียว ขวัญเจ้าเอ๋ยเพลินอยู่ ริมภูผา แรมนิทราไม้ใหญ่ ใครแลเหลียว หนาวลมหวนบอกข่าวข้าวคอยเขียว รวงยาวเรียวแวววาบยามอาบจันทร์ สุขคลุกเศร้า ร้าวรานเคยผ่านพบ ฉากตอนจบคลับคล้ายที่ปลายฝัน ชีวิตหนึ่งน้อยนัก จับต่อวัน และหนึ่งนั้นใจเดียวที่ เหลียวรอ จากคนในใจ ของดอกอ้อริมโขง จังหวัดขอนแก่นครับ ภาษาไทยไม่พิทักษ์ ภาษาที่รักจะกลายพันธุ์คำขวัญของทายาทเพชรงามศูนย์นักลอนนครราชสีมา ความวิบัติวินาศของชาติเริ่มมาจากการไม่เห็นความสำคัญของภาษาประจำชาติคำขวัญของพลเรือตรีทองย้อยแสงสินชัยจังหวัดราชบุรีครับ อนุรักษ์ภาษาของชาติไม่เป็นทาสภาษาของใคร คำขวัญของอาจารย์นาถกิติวรรณกรประธานสโมสรยุวกวีสมาคมเทพศรีกวีศิลป์ พุทธคุณคือทางสร้างความดี สามัคคีคือทางสร้างชาติไทย คำขวัญชนะเลิศสัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนาวิสาขบูชาปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ของดุสิตคร่ำสุข ภาษาไทยคือหัวใจของชาติคำขวัญชนะเลิศในนิตยสารสกุลไทยของร้อยตำรวจโทเอกชัยเพียงใจวงศ์ ท่านกำลังฟังชุมทางกลอนสถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนา มจรนครราชสีมา เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้าจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์อยู่นะครับ รายการนี้ออกอากาศวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณพบกับรายการชุมทางกลอนรายการเพื่อคนไทยเพื่อคนรักภาษาไทย เพื่อคนที่จะส่งต่อกาบกลอนโคลงฉันกวีวจนะไปสู่เยาวชนของชาติ มิตรนักกลอนที่เคารพครับ ชุมทางกลอนเริ่มออกอากาศครั้งแรกเมื่อ สิบสี่ สิบหก สิบแปด กันยายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ปีนี้เป็นปีที่สิบแล้วครับ รับฟังผลงานของสงวนกลิ่นหอม นครศรีธรรมราช ชื่อเหนืออารมณ์ ชะง่อนโงกงอนง้ำขึ้นคำเสื้อ สองก้อนเนื้อตรงนั้นมันผึ่งผาย ปลายระริกสะเทือนยามเคลื่อนกาย แม้จะตายก็ยอมหอมสักที ใต้เสื้อบางซ่อนเนื้อไว้เหลือ ปลายงอนยกกลึงกลมสมราศี ยกทรงคู่ดูเขินเกินพอดี ที่ตรงนี้และแม่ แกเลี้ยงเรา อนิจจังสังขารการที่สุด งามผ่องผุดถึงเวลา ก็จะเฉา อย่าทำตนหลงตัวหลงมัวเมา จงยึดเอาธรรมะ มาตริตรอง อันเนื้อหนังมังสาตึงคราสาว แกก็ยาวเหี่ยวย่นไม่พ้นหมอง สิ่งสวยงามวันนี้ที่น่ามอง มันก็ต้องเปลี่ยนแปลง แห่งธาตุมัน เนื้อเป็นดินยามผุ อสุภะ เลือดเขละเป็นน้ำยามดับขัน การเวลาเที่ยงตรงผู้ลงทัน ไม่มีวันเปลี่ยนแปรแลอาทร ร่างสวยงามที่เห็นเช่นวันนี้ ไม่กี่ปีก็เอื้อเป็นเหยื่อหนอน แพ้ความจริงเปลวเพลิงเชิงตะกอน ทอดร่างนอนให้เขา นำเผาไฟ แพ้ความจริงเปลวเพลิงเชิงตะกอน ทอดร่างนอนให้เขา นำเผาไฟ จากผลงานชื่อเหนืออารมณ์ของสงวนกลิ่นหอมหรือสอเอกศิลป์กระท่อมริมคลองท่าเรือ นครศรีธรรมราชครับ
ขอเชิญร่วมทำบุญปักหมุดตอกเสาเข็มก่อสร้างอาคารสุคติพุทธวิมานเพื่อดูแลสงฆ์อาพาธและผู้ป่วยยากไร้วัดป่ากรรมฐานบ้านโนนสะอาดอำเภอโชคชัยจังหวัดนครราชสีมาร่วมซื้ออิฐหินปูนทรายกองบุญละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทได้วิทยุธรรมะดูแลผู้สูงวัยผู้ป่วยระยะท้ายหนึ่งเครื่องบริจาคได้ที่บัญชีธนาคารกสิกรไทยเลขที่ ศูนย์ หก หก แปด หก สี่ ศูนย์ แปด เก้า สาม ทวนซ้ำบัญชีธนาคารกสิกรไทยเลขที่ ศูนย์ หก หก แปด หก สี่ ศูนย์ แปด เก้า สาม ชื่อบัญชีวัดป่าโนนสะอาดโทรศัพท์ ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง สอง ห้า หก สาม เจ็ด ห้า โทร ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง สอง ห้า หก สาม เจ็ด ห้า
รับฟังผลงานของพระเอกดราม่าสมบัติดอนยาว เก้า พฤษภาคมวันพืชมงคล ขึ้นสิบสามค่ำเดือนหก ของศกนี้ เป็นวันที่พระยา แรกนาขวัญ ทำพระราชพิธีจรด พระนางคัน ถือเป็นวัน เชิดข้า ชาวนาไทย เป็นวันแห่ง เกษตรกรรม ทำไถหว่าน ฤดูกาลปลูกชำ ทำนาไร่ เพื่อบำรุง ด้านขวัญกำลังใจ ก่อนหว่านไถ เพราะปลูกผูกตำรา ให้พระโค แรกนา มาไถแถก รอยไถแรกจรดลงตรงทุ่งหญ้า ข้าวเปลือกพระราชทาน หว่านลงนา ชาวประชาเก็บไว้เทิด เชิดบารมี พระโคกินสุราหญ้าและน้ำ โหนกล่าวคำจะอยู่เย็นเป็นสุขสี ดินจะดำน้ำอุดมสมบูรณ์ดี เหมือนโคที่กินเสบียงของเสี่ยงทาย ขอให้เป็นไปตามเนื้อความเถิด จะได้เกิดความสุขสันต์ที่มั่นหมาย เพราะชาวนาชาวสวนล้วนใกล้ตาย เกิดเสียหายพืชพันธุ์เน่า เหี่ยวเฉาสาม เดี๋ยวภัยแล้ง ภัยฝนเสียผลผลิต หนี้สินติดยากจนกันล้นหลาม ปีนี้ขอให้อุดมสมบูรณ์งาม เป็นไปตามคำทำนายเสี่ยงทายเทิน จากเก้าพฤษภาคมวันพืชมงคล ของพระเอกดามาสมบัติดอนยาวศิลปินเพลงโคราชนครราชสีมาครับ นะมามิขอบพระคุณพระคุณท่านสุปกวี พระคุณท่านกำมะหยี่สีทองพระคุณท่านทายาทเพชรงาม พระคุณท่านตัวกลมอารมณ์ดีพระคุณท่านศิวาสัจจานุวัฒโน พระคุณท่านพระสมุสมควรสัพปัญโยวัดชะอมหนองระเวียงเมืองนครราชสีมา พระคุณท่านพระครูปริยัติวัฒโนดม พระคุณท่านพระอาจารย์แสนปราดวัดป่าโนนสะอาดท่าเยี่ยมโชคชัยนครราชสีมาพระคุณท่านพระครูกิติวุฒิคุณณรงค์กิติวุฒโธพระคุณท่านพระครูโกศลสิทธิการสิทธิชัยกิติยาโนนะมามิครับ ขอบคุณคุณพี่สมพรตรีนิคมคุณพี่อุดมมาเทศคุณพี่กาญจนาชูตรัตน์ท่านสุปกวีท่านพระสมุสมควรสัพปัญโยด้วยนะครับ ที่เมตตาช่วยเติมน้ำมันตะเกียงรายการชุมทางกลอนให้สว่างไสว ขอบคุณญาติกวีทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับฟังรายการชุมทางกลอนและกดถูกใจรายการชุมทางกลอน ขอบคุณเจ้าของผลงานทุกท่านที่ได้นำอ่านออกอากาศในรายการชุมทางกลอน ชุมทางกลอนเดินทางมาถึงสำนวนสุดท้ายปลายทางแล้วครับรับฟังบทกวีผลงานของสมศักดิ์ทวีทรัพย์ชื่อปล่อยนก มีความเชื่อเก่าๆเขาเชื่อว่า ช่วงชีวา นี้หนอเราต่อได้ ด้วยการปล่อยปักษาคืนฟ้าไป ช่วงชีพใคร ที่สั้น ก็พลันยาว เพียงมดเดา หมอดูเขาขู่พล่าม ก็เชื่อตามทั้งหมด หมอมดกล่าว ชีพท่านสั้นนับวันก็ รอแตกร้าว สิ้นเคราะห์คราวต้องปล่อยนก ผกคืนฟ้า ต่างเร่งหาซื้อหา นกมาปล่อย ทั้งนกใหญ่นกน้อยปล่อยทุกท่า บ้างหลอนตนชีพตนสั้นวันเวลา เร่งซื้อหานกปล่อย พลอยงมงาย เพราะมันคิดมุ่งคิดติดซื้อปล่อย จึงมีคนจับไว้คอย ขังไว้ขาย พร้อมคิดปล่อยสู่ฝัน พันนราย มีบ่วงแล้วหลากหลายรอพันธนา ซื้อปีกปล่อยให้ปีกเป็นอิสระ ปลดพันธะให้ปลีกโผ ฟ้าโออา หากคนขายเล่หลาย มุ่งขายค้า ให้ปีกกลับไปหา มาขายซ้ำ หวังประคองคืนฟ้า อาสูงกว้าง กลับไปคว้างหวาดและหลงกรงแคบต่ำ อาจสู่ อาจอยู่ฟ้าสั้นกว่ากรง ครอบจองจำชั่ว กรง งำกรอบล้อม ปีกย่อมร้าว ต่อชีวาด้วยพันธนา ชีวิตนก จะหยิบยกเป็นบุญ คุณมิขาว เพราะเสรีที่แท้แค่ชั่วคราว อิสระราวอยู่กลาง วางบาปบุญ เมื่อ ยังคิด ยังติดว่าต้องปล่อย ย่อมนกพลอย ยังติดบ่วงเขาลวงขุน เมื่อเลิกติดเลิกคิด ที่เคยคุ้น จะเป็นคุณแก่นก ทั่วอกฟ้า ปล่อยคิดเก่าติดจม เชื่องมงาย ปล่อยเลือนหายในฟ้าครามงามสง่า นกความคิดบินไปในทิศ อวิชชา รอเราปล่อยสู่ทิศา ฟ้าตื่นรู้ นกความคิด บิน ในทิศ อวิชชา รอเราปล่อยสู่ทิศาฟ้าตื่นรู้จากปล่อยนกของ สมศักดิ์ทวีทรัพย์ครับ ปิดท้ายปิดทางด้วยกล่อมของเผด็จบุญหนุน ขอให้นิทรารม อุดมสุขเสียงธรรมปลุกปัญญาลืมตาตื่น สิ้นกิเลสสิ้นทุกข์สุขยั่งยืน ไม่หวนคืนเกิดใหม่ได้นิพพาน หทัยปลื้มดื่มด่ำหลักธรรมทิพย์ คำคมกริบจากกลอนอักษรสาร ร้อยสัมผัสรัดใจให้เบิกบาน มอบความสุขทุกท่านหลับฝันดีกล่อมโดยประเด็จบุญหนุนชมรมกวีศรีสยามกรุงเทพมหานครครับ ขอได้รับคำขอบคุณจากชุมทางกลอนสถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนา มจรนครราชสีมา เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้าจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ขอขอบคุณคุณพงศักดิ์ชูรัตน์ผู้เปิดเทปเสียงขอขอบคุณดอกเตอร์ประพันธ์นึกกระโทกคุณปวีณากองขุนทศผู้ส่งต่อชุมทางกลอนสู่ญาติกวีทั่วประเทศและทั่วโลกและผมดุสิต คร่ำสุขสวัสดีครับ